สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้รีวิว เครื่อง ลับมีดอัตโนมัตินะครับ ไปแล้วนะครับ มีปัญหาเรื่องฝา ฝาหลังนะครับพอเวลาใส่ฐานแล้วมันจะ ล็อกไม่อยู่นะครับ อันนี้จะมาสอนวิธีแก้ง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราหาน็อตนะครับตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ที่ปลายแหลมๆนะครับ มาล็อกแทนนะครับ มันก็จะช่วยเราได้นะครับแต่ถ้าใคร ไม่มีหัวที่มีแหวนอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องหาแหวนมาใส่สักนิดนึงนะครับ นะครับ เรามาลองดูกันก่อนนะครับ ครับล็อกไม่ได้นะครับจะเด้งออกตลอด แล้วก็เอาน็อตตัวนี้ครับ นะครับไขเข้ามา ปิดไว้ตรงนี้ตัวล็อกนิดเดียวครับมันก็จะใช้งานได้ นะครับ ไม่ยากนะครับ นี่ผมจะมาชำแหละดูนะครับว่า ข้างในมีมีอะไรมั่งนะครับ อันนี้ก็ถอดแบบนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็ดึงดึงได้เลยนะครับนะครับก็หลุดมา นะ ส่วนตัว ตัวนี้นะครับแล้วก็ ค่อยๆบิดนะครับ มันจะมี ตัวล็อกเล็กๆอยู่นะครับ ก็ดึงค่อยดึงออกมา ดึงไม่ออกนะครับเอาไอ้ควง นะครับ ค่อยแงะนิดนึง ก็จะหลุดออกมานะครับ ครับตรงนี้เขา อ่า นี่ครับ หลุดละมันจะมีตัวแย่งล็อกเล็กๆนะครับล็อกตัวนี้อยู่ แล้วก็แกะออกนะครับ จากนั้นมาไขน็อต น็อตสี่ตัวนะครับข้างใต้ อ่า เสร็จแล้วค่อยๆดึงออกนะครับ นะครับ เบาครับข้างในก็ ไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่มอเตอร์ อ่าหนึ่งตัวนะครับอยู่ข้างใน นะครับ ก็มีตัวกดสวิตช์ สวิตช์อยู่ตัวนี้นะครับตัวกดสวิตช์ ตัวนี้เอง นะครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับก็ชำแหละดูก็มีเท่านี้ครับ ถ้าจะถอดมอเตอร์ก็ต้อง ต้องเปิดฝาต้องแงะนี่ออกเลยครับเนี่ย ตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ อ่า นี่ครับหลุดแล้ว คือมีมอเตอร์หนึ่งตัว นะครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษครับ มีแค่มอเตอร์ แล้วก็สวิตช์กด ใส่ถ่านแค่นั้นเอง ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกดติดตามใต้วิดีโอให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ